สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดย ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยกำลังพลจัดพิธีมอบรถจักรยานเพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่บุคลากรทางการศึกษาและเด็กในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาทั้งนี้ณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านลีตอตำบลบาโรอำเภอยะหาจังหวัดยะลาและมอบไอศครีมให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนบ้านลีตอ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมความสุขและสร้างขวัญกำลังใจพร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติสืบต่อไปณโรงเรียนบ้านลีตอหมู่ที่สามตำบลบาโรอำเภอยะหาจังหวัดยะลา และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้ทำการมอบของขวัญรางวัลให้แก่โรงเรียนเพื่อเป็นการสนับสนุนกิจกรรมและมอบความสุขให้แก่เด็กพร้อมได้มีการแสดงต่างๆของเด็กและการจับฉลากของขวัญรางวัลอีกด้วยณโรงเรียนชุมชนบ้านป่าแดปาลัสและโรงเรียนราชประสงค์บ้านไทรขาวตำบลปากกูอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ